คือจริงๆนะครับในเรื่องของตัวศาลนะครับจริงๆคนถ้าเป็นของไทยเนี่ยเขาก็เรียกศาลพระภูมิถ้าเป็นของจีนเขาก็เรียกตีจู้ก็คือเจ้าที่อ่าทีนี้เนี่ย ตัวของสมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพระภูมิพระพรหมตายายเนี่ยเอาลึกๆเลยเนี่ยนะครับมันไม่มีมันเป็นการเจริญทางสถาปัตยกรรมทีหลังโบราณสมัยก่อนไม้แท่งเดียวปักปึ๊กนะครับแล้วเขาก็ต้องกำหนดด้วยว่าความสูงนั้นให้เท่ากับเจ้าของเจ้าของสูงเท่าไหร่ก็ให้ไม้สูงเท่าระยะของคนคนนั้นเช่นสมมุติผมสูงระดับนี้ไม้ที่ปักเนี่ยก็ต้องสูงระดับที่สายตาผมมองเห็นนี่คือที่มาของคำว่าศาลเพียงตาสูงเพียงสายตาเจ้าของมองเห็นไม่งั้นก็มีศาลเพียงปู่ศาลเพียงย่าศาลเพียงยายสิครับอ่ามันนี่คือที่มาที่ไปจริงๆเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าจำเป็นไหม แต่ละที่ควรมีสักหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับแต่คนที่อยู่คอนโดเนี่ยเขาก็ถือว่าไปสักการะบูชาศาลของอพาร์ตเมนต์คอนโดที่เขาอยู่นั้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องร้อยกว่าห้องต้องมีเจ้าที่ร้อยกว่าอันจุ้งพอดีครับมีอย่างละหนึ่งดีกว่าครับอันนี้ก็แนะนำนะครับ